ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ เด่นหลักสิบบนนะครับ ถูกทุกงวด เดินมาหกสิบเอ็ดงวดครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่อาจารย์ก็ลืมไป นะครับ มีคนคอมเมนต์ขอมาก็เลยมาโพสต์ต่อครับ ไม่งั้นก็ลืมไปแล้วครับจำไม่ได้ วันๆนี้เบลอเลยครับ มัวแต่เจาะเลขล่างเลขบนอยู่ เพื่อส่งห้องนู้นนะ ครับ มาดูกันเลยว่ามี ตัวไหนบ้าง อย่างงวดที่หนึ่งก็เด่นศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด เอาห้าตัวนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆเลื่อนหรือว่ามันจะวิ่งอยู่ในระหว่างนี้ นะครับ ที่จริงมันเป็นสูตร เดิน ยาวประมวลผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะ งวดที่หนึ่งศูนย์ ออก ศูนย์ หกครับออกศูนย์ ศูนย์ หก งวดที่สองเด่นเจ็ดออก สี่ เจ็ด หก งวดที่สามเด่นแปดออกเจ็ด แปด เจ็ดนะครับ ส่วนเลข ดับสิบบนวันนี้อย่าไปตัดนะ ให้ใช้ให้หมดนั่นแหละครับ ดับหลักสิบที่เคยให้ไว้นะครับวันนี้อย่าตัด ถ้าตัดแล้วอาจจะโดน โอ้ย วันที่สิบเอ็ดกับสี่ดับเด่นสิบออกห้าสี่หนึ่งครับ วันที่สิบสองกับเจ็ด เด่นเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ดสี่ นี่ครับสูตรเดินดีถ้าจับดีๆอยู่ช่องนี้นี่รวยนะครับ บางทีอาจารย์จับ พลาดไปแต่ถ้าคนดูประจำไม่วอกแวก ไม่เหนื่อยมากเหมือนอาจารย์นี่ จับได้ครับ วันที่สิบห้าครับสาม ออกเก้าสามแปดนะ สิบหกครับเด่นสี่ออกสี่สี่หกเห็นไหมครับเดินดี วันที่แล้วก็เดินต่ออยู่นะ สิบเก้าครับเด่นหกออกเก้าหกเจ็ด ยี่สิบครับเด่นห้าออกสองห้าแปด นี่คือเด่นหลักสิบ This is best the up number best number lucky ยี่สิบสองครับเด่นเก้าออกสามเก้าหนึ่งนะ กับอีกหลายงวด ยี่สิบเจ็ดเด่นห้าออกศูนย์ห้าหนึ่ง สูตรมันเดินดีครับ จับก็ต้องมีสติด้วยนะ ศูนย์ครับออกสามศูนย์เจ็ดเด่นศูนย์ออกหกศูนย์สาม เนี่ยเรียงตรงนี้แต่พองวด ที่เราใช้จริงค่อยๆเบี่ยงไปเบี่ยงมา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เหมือนคนเมาบางทีก็เหวี่ยงจนเลยเขตไปเลย เจ็ดออกห้าห้าเจ็ดเก้าครับ ท่านที่รักการถูกหวยนี่ก็ดูสูตรได้ดี นะครับ คัดสูตรวัดดวงอาจารย์โพสต์ให้ ก็วัดดวงจับคู่กัน สี่สิบห้าครับ วันที่สี่สิบเก้าครับเด่นสามออกเก้าสามห้า หลักสิบนะเด่นเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง วันที่ห้าสิบเอ็ดครับเจ็ด ออกสามเจ็ดสอง วันที่ห้าสิบสามครับเด่นหก ออกเจ็ดหกหนึ่ง ห้าสิบห้าครับสาม ออกสองสามห้า อาจารย์จะหลับแล้วเนี่ยเหนื่อยมาก เพลีย ห้าครับออกหนึ่งห้าเก้า เมื่อคืนนอนไม่ก็หลับหรอกเลขมันมาหลอกหลอน นอนละเมอ หกสิบครับออกเก้าศูนย์ห้า หกสิบเอ็ดเด่นศูนย์กับหก ออกแปดหกเจ็ดนะครับเห็นไหม วันที่หกสิบสองครับเด่น ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า นี่แถมสองแพรมมาอีกตัวหนึ่ง อยากจะเสนอหน้าเดี๋ยวโดนแซวอีกนะออกมาทำไม นี่ เออเห็นแล้วใช่ไหม โอเคนะครับงวดวันที่ หนึ่งเมษายนหกห้าครับ หลักสิบบนก็ ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้าลองดูนะครับงวดที่แล้วเดินอยู่นะงวดนี้มันจะเป็นลูกผีลูกคน ก็คอยดูกันนะครับ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป เด็ดๆคลิปมันๆ คลิปมีเงินมีทอง นะครับ คลิปคลิป นี่อาจารย์หมุนอยู่รอบเลย หมุนอยู่รอบโต๊ะเลยคอมสามตัว เสียไปอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยคอม ต้องซื้อใหม่เพราะใช้ไม่ได้ครับ ใช้งานหนักทั้งวันทั้งคืนนะ เหมือนคนนะครับ ป้าบป้าบทุกวันจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนเดินนะ ไอ้คอมตัวนู้นก็ ป้าบป้าบป้าบอยู่ทั้งวันนะ จะเอาแรงที่ไหนมายืนหยัด นะครับ ส่วนหลักหลักหน่วยเนี่ยมันเดี๋ยวต้องไปค้นหาอีกทีครับ หลักสิบที่เราตัดมันมีอะไรมั่งนะที่มันดับ งวดนี้อาจารย์ดูแล้วว่าอย่าไปดับมันนะ ที่ให้ไว้อะ ดับสิบ ดับสิบบนนะ โอ้โห โอ้อย่าไปดับสิบบน เสี่ยงเมื่อกี้ไปดูแล้ว เสี่ยง หรือว่าจะดับอยู่ก็ไม่รู้นะ แต่ที่ดูที่ผ่านๆมา หกสิบเอ็ดงวด มาเพงวดที่แล้ว งวดต่อไป จะเข้ายังไงดีนะอาจารย์ ก็งวดต่อไปเราก็ต้อง ใช้ ฤทธิ์สีดวงช่วยครับ ฤทธิ์สีดวงใครอีกอาจารย์นะ หรือสีดวงตัวเองครับดวงของตัวเอง คาด หวัง ก็ นะลุ้นกันดวงดวงดวง ศูนย์สี่เจ็ดแปด ห้า หลักสิบบนจะติดสักตัวหรือไม่ นะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวรอสูตรต่อไปนะครับ